สวัสดีครับสวัสดีผมเซลปิ๊กนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โกดังรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับสาขาเทพารักษ์บางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับพามาดูรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับเป็นยี่ห้อ ISUZU MU-X ครับเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลเกียร์ออโต้นะครับเป็นรถยนต์ขับ 4 นะ 4 wheel drive ครับ รถยนต์เป็นปี 2020 ครับ Minor Change นะครับ รถยนต์เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ รถนี้จะมีเข้ามาประมาณ 30 คันนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับกำลังมองหาอยู่นะครับทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ 0835496696 นะครับติดต่อเซลปิ๊กนะ เลขไมล์อยู่ประมาณเริ่มต้นที่ 20,000 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ จนถึง 100,000 นะครับ ISUZU MU-X ครับเครื่อง 3,000 ดีเซล 4 wheel drive นะครับ ปี 2020 สีบรอนซ์เงินนะครับ รถเข้ามาเยอะเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาอยู่นะครับรถยนต์มีเข้าทั้ง2สาขานะครับทั้งสาขา เทพารักษ์บางพลีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสาขาเป็นบางนานะครับติดกับข้างไบเทคบางนานะ แวะเข้ามาชมรถกันก่อนได้นะครับสำหรับราคานะครับตั้งอยู่ที่ 879,000 บาทครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับมีหลายคันเลย ท่านใดที่สนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ